นี่อันนี้มาดามกำลังจะกลับแล้วนะคะ มาดามอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเนาะหรือพระราชวังพญาไท อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นที่จัดงานบ่อยหรือว่าเออตอนเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเขาอพยพผู้ป่วยเนี่ยมาอยู่ตรงนี้กันเยอะเลย แล้วก็เนี่ยเห็นไหมก็จะมีคนถ่ายรูปมีอะไร มีพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์นะคะ มาเที่ยวได้นะคะ ในอาคารที่เป็นเหมือนปราสาทเนาะทางขวามือ อันนี้ข้างหน้าจะเป็นพระบรมรูปรัชกาลที่หกนะคะ ผู้เป็นทรงก่อตั้งสวนดุสิตธานีแห่งนี้เนาะสมัยก่อนอะพระราชวังพญาไทเนี่ยคือตรงนี้ เออตรงหน้าของมาดามคือคาเฟ่นรสิงห์เดินผิดทางเลย อันนี้คือคาเฟ่นรสิงห์เดี๋ยวจะมีรูปเข้าไปแต่ว่าเนี่ยทางที่ตรงมาเนี่ยให้รูปถ่ายนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เนาะคราวที่แล้วอ่ะเขาอัญเชิญทางทางมูลนิธิเนี่ยเอ่อทางมูลนิธิพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะคะพระราชวังพญาไทเนี่ยอัญเชิญเอ่อ พระบรมสารีริกธาตุนี่อันนี้คาเฟ่นรสิงห์เดี๋ยวก็จะมีบรรยากาศให้ดู อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเนาะของของเหมือนเขาเรียกว่าอะไรองค์สาวกของสมเด็จพระพุทธเจ้าอะมามาดามก็มีเออพาคุณพ่อคุณแม่มาโรงพยาบาลเนาะมาเป็นเพื่อนแล้วกันไม่ได้ถือว่ามาพามาเพราะว่าพามาคุณพ่อแม่มีมีรถมีอะไรอยู่แล้วใช่ไหมส่วนมาดามก็เออมาเป็นเพื่อนฟังหมอวินิจฉัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออการปฏิบัติตัวของพ่อแม่ต่อไปอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้มาเป็นเพื่อนมาฟังดูว่า status โรคคืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้มีโอกาส มากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุค่ะ อันนี้เป็นรูปจำลองของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกนะคะ มาดามก็บางทีเดินผ่านพระองค์ท่านก็เหมือนเขาเรียกอะไร ขอพระบารมีปกเกล้าเนาะ คือพึ่งมาพึ่งมาพึ่งพระบารมีท่าน เพราะว่าเราเองมาดามเองอ่ะก็เป็นคนไข้นอกคนไข้นอกเวลาของโรงพยาบาลพระมงกุฎ แล้วก็เป็นคนไข้ นอกเวลาของโรงพยาบาลพระมงกุฎตั้งแต่เด็กๆเลย เอ่อหาหมอเรื่องทันตกรรมเนี่ยคุณพ่อถือว่าที่เนี่ยดีก็มามารักษาดัดฟันทันตกรรมจัดฟันอะไรที่นี่ก็ดูแลให้เป็นอย่างดี จนกระทั่งคลินิกหูคอจมูกเนาะเป็นภูมิแพ้ก็ยังมาหาอยู่ คุณพ่อคุณแม่โรคต่างๆ อะไรก็ก็ก็ยังหาอยู่ที่เนี่ย ปัจจุบันคุณแม่ admit เนาะ <laughs> ก็เลยก็เลยมาเนี่ยมาทุกวันมาประจำเลยเช้าเย็นอะไรเงี้ย อันนี้คือลานจอดรถ อันนี้เมื่อกี้เล่านอกเรื่องอันนี้คือลานจอดรถ ถ้ามาเสาร์อาทิตย์เนี่ยลานก็จะโล่งหน่อยแล้วก็จะเข้ามาจอดได้ ก็สำหรับมาคาเฟ่นรสิงห์หรือมากราบไหว้เออที่นี่มีองค์ที่แบบว่าเหมือนเป็นที่พึ่งทางใจเนาะของชาวพระมงกุฎก็คือ องค์ท่านท้าวหิรัญพนาสูรเนาะท่านจะอยู่ใกล้ๆตึกออโถคือจะอยู่เหมือนสุดรั้วโรงพยาบาลเลยด้านหลังเนาะวันหลังมาดามพาไป อันนี้ก็กลับมาอีกมุมนึงนะคะ จากลานจอดรถนั่นแหละ เดินกลับมาที่ เอ่อ ตัวพระราชวังพญาไทอะนะคะ ที่เป็นส่วนของร้านกาแฟนรสิงห์เนาะ ที่มาดามอยากจะพามา ในส่วนของตรงนี้ก็ตรงร้านกาแฟคาเฟ่นรสิงห์เนี่ยอยู่หลังพระบรมรูปใน เอ่อ รัชกาลที่หกอะนะคะ แล้วก็ เอ่อ ร้านกาแฟเนี่ยก็มีห้องน้ำหรือในตึกหลังเขาเรียกว่าอะไร อาคารที่เชื่อมต่อจากร้านกาแฟเนี่ยค่ะ ตึกหลักเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ เปิดให้ชมได้ มาดามว่าจำได้ว่าวันธรรมดาเขาก็เปิดตามเวลาราชการอะ แต่เสาร์อาทิตย์ไม่แน่ใจอาจจะต้องเซิร์ชดูก่อนว่าเปิดไหมอะไรยังไงอะนะคะ หรือจริงๆอะใช้ทางเดินคู่ขนานเมื่อกี้เห็นไหมที่กังหันแม่น้ำอะ อันนั้นสามารถเดินต่อเนื่องไปจนสักการะท่านท้าวหิรัญพนาสูรได้อะนะคะ เอ่อ ท่านก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอะนะคะ ไปกราบไหว้ขอพรได้ อันนี้ค่ะกลับมาที่คาเฟ่นรสิงห์เนาะ เขาก็จะมีว่า เออ ประวัติ เอ่อ คาเฟ่นรสิงห์ ทำไมถึงอาจจะเป็นชื่อนี้ไหม ความเป็นมา ร้านกาแฟเนี่ยนะคะ จะให้ถอดรองเท้าก่อนเข้านะคะ แต่ถ้าผู้สูงอายุมากหรือผู้พิการเนี่ย อันเนี้ยจะงดเว้นว่าไม่ต้องถอด อันเนี้ยบรรยากาศภายใน แต่ก่อนเขาจะเปิดเพลงบรรเลงเบาๆ อันนี้ก็ดูเมนูอะไรทั่วๆไปอะนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ข้างหน้า นี่มาดามก็จะให้เห็นเผื่อใครแวะมาอยากจะมาวันเสาร์อาทิตย์อาจจะสะดวกกว่าวันธรรมดานะคะ แล้วก็อันนี้บรรยากาศ อันนี้ก็ตึก เอ่อ โรงพยาบาลพระย-พระมงกุฎอะนะคะ ก็ร่มรื่นดี นี่อันนี้ก็มาดามก็ถ่ายเก็บภาพนิดนึงจากลานจอดรถนั่นแหละ เพลินๆไปเนาะ บางทีก็อยากจะรีแลกซ์นิดนึงนะ จากแบบว่า เออ เจอความเจ็บป่วยความอะไรมามากอะไรเงี้ย ก็เลยดูว่าอันนี้เป็นที่ผลิตวิไลแพทย์พยาบาลเหมือนกันนะคะ ที่พระมงกุฎนี่เอง แล้วพบกันใหม่กับมาดามพริซซี่ค่ะ